โอ้ยแม่ ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าซักผ้าให้แยกผ้าซัก เห็นไหมว่าเสื้อฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย แล้วพรุ่งนี้ฉันจะใส่ไปเที่ยวยังไง
เดี๋ยวแม่ซักให้ใหม่ก็ได้ลูก
คนแก่นี่จริงๆเลย พูดกี่ครั้งไม่เคยจะจำ โอ๊ย กลับมาสักทีนะแม่ ขอตังค์หน่อยสิ ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อน
ไปเที่ยวอีกแล้วเหรอลูก หางานหาการทำบ้างนะ
โอ๊ยแม่บ่นอะไรนักหนา น่ารำคาญ เร็วๆ ขอเงินหน่อยสิ โอ๊ย เอาหมดนี่แหละ เอง
วันๆงานการก็ไม่ทำเอาแต่เที่ยวเที่ยวเที่ยว
แม่ เมื่อกี้ฉันไปเจออีดาวลูกยายแดงมาด้วย มันแต่งตัวสวยสวยฉันอยากแต่งตัวสวยเหมือนมันบ้าง มันบอกว่ามันจะไปทำงานในเมือง ฉันว่าฉันไปทำงานกับมันด้วย แม่หาเงินค่ารถให้ฉันหน่อยสิ
แม่จะไปหาที่ไหน
แม่ แม่ก็เอาที่ดินเราไปจำนองกับกำนันสิ แม่อยากให้ฉันทำมาหากินไม่ใช่เหรอ ฉันก็ทำมาหากินให้แม่อยู่นี่ไง เดี๋ยวฉันจะส่งต้นส่งดอกกลับคืนแม่ก็ได้ แม่ แม่จะคิดอะไรเยอะแยะอยู่อีก ฉันไปทำงานหาเงินให้แม่นะ ไม่รู้แหละ แม่หาเงินให้ฉันด้วยละกัน แม่ ไหนล่ะเงินที่ฉันให้ไปหามา
แม่ เอาที่ดินแล้วก็บ้านหลังเนี้ยไปจำนองกับพ่อกำนันมา ได้เงินมาก้อนหนึ่ง ไปอยู่ที่นู่นน่ะก็ตั้งใจทำงาน เก็บเงินส่งต้นส่งดอกเขาด้วยล่ะ
รู้แล้วค่ะ เพื่อนฉันมาพอดีเลย
ป้าแอนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า นี่หนูฝากไอ้กี้มันด้วยนะมันไม่เคยเข้าไปทำงานในเมืองป้าเป็นห่วงมันน่ะ
ได้จ้ะป้าแอนป้าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ไปกันเถอะแกสายแล้ว
ตายจ้ะป้าสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ไปแก
ขอบใจจ้ะ มึงกลับมาแล้ว
กี้ นี่เมากลับมาแล้วเหรอวะ พรุ่งนี้ก็ตื่นไปทำงานไม่ไหวหรอกมึง
กูลาออกละ
ฮะ มึงลาออกอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่มึงมาทำงานที่เนี่ยกูเห็นมึงเปลี่ยนที่ทำงานเป็นสิบสิบที่แล้ว ทำไมมึงไม่ตั้งใจทำงานเก็บเงินบ้างวะกี้
โอ้ย มึงอย่าบ่นได้ไหมวะ น่ารำคาญ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปหาหออยู่เองละ จะได้ไม่ต้องรบกวนมึงไง
เอ้า มึงก็ขึ้นมานอนดีๆดิวะไอ้กี้
กี้ ลูกอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ติดต่อแม่มาบ้างเลย ลูกรู้ไหมตอนเนี้ย แม่ป่วยหนัก แม่ไม่เหลือใครแล้วนะลูก
ตกลงเราจะกินอะไรกันต่อดีล่ะคะที่รัก
แล้วแต่คุณเลยครับ
กี้
อ้าวดาว
ไม่เจอกันตั้งนานอ่ะแกสบายดีไหม
สบายดีแก สบายมากเลย ผัวฉันน่ะรวยมากเป็นผู้จัดการน่ะ
สวัสดีครับผมชื่อมั่นนะครับ
สวัสดีค่ะฉันชื่อดาวนะคะเป็นเพื่อนของกี้ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เออแกยังไงฉันต้องขอตัวไปก่อนนะ พอดีมีนัด ดูแหวนเพชรอะ
โอเคแกไปเจอกันนะ
เจอกัน
บาย
แล้วสรุปที่รักอยากกินอะไรนะคะ
ป้าแอน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพ่อกำนัน
สวัสดีครับ ป้าแอน นี่มันก็6 เดือนแล้วนะครับ ป้าไม่ส่งต้นส่งดอกให้ผมเลย สัญญาที่ป้าเซ็นไว้กับผมเนี่ย ก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าป้าไม่จ่ายต้นจ่ายดอกผมภายใน3 เดือนเนี่ย บ้านหลังนี้ก็จะตกเป็นของผมโดยชอบธรรมนะครับ
ฉันขอโทษนะพ่อกำนัน ช่วงเนี้ย ป้าปวดอ่อนๆแอดๆ ไปขายของก็ไม่ไหว ส่วนลูกสาวป้า เขาก็ไม่ติดต่อมาเลย ถ้าเกิดเขาส่งเงินมาให้ป้า ป้าจะรีบเอาไปให้พ่อกำนันเลยจ้ะ
ผมเห็นใจป้านะครับ แต่สัญญาก็ต้องเป็นไปตามสัญญา ผมจำเป็นต้องยึดบ้านหลังนี้จริงๆนะครับป้า ป้ารีบเก็บข้าวของ แล้วย้ายออกจากบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ
ถ้าพ่อกำนันทำแบบนั้น แล้วป้าจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ สงสารนะคะพ่อกำนัน ฉันติดต่อลูกสาวฉันไม่ได้เลย
ผมเสียใจนะครับป้าที่ผมต้องทำแบบนี้แต่บ้านหลังนี้เนี่ย ผมได้ปล่อยเช่าไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาอยู่เลยครับ ผมขอตัวนะครับป้า ไปสอง
พ่อกำนัน ไอ้กี้เอ้ย แกไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ส่งข่าวมาหาแม่บ้าง หนูดาว หนูดาวใช่ไหมจ๊ะ
ป้าแอน
ใช่จ้ะป้าเอง
ป้าแอน แล้ว ทำไมป้าอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะจ๊ะ
ก็กี้อ่ะเขาไม่ติดต่อป้าเลยตั้งแต่ไปทำงานนี่ก็เป็นปีแล้วนะ
จริงเหรอคะป้า กี้เขาแต่งงานกับคนรวยไปแล้วนะจ๊ะป้า นี่ กี้ไม่ได้ส่งเงินให้ป้าเลยเหรอจ๊ะ เอางี้ไหมจ๊ะป้า ป้าอยากไปหากี้ไหมจ๊ะเดี๋ยวหนูพาไปค่ะ
อยากจ้ะอยาก
เดี๋ยวเย็นนี้ป้ากลับไปกับหนูนะจ๊ะ
จ้ะขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ดาว ดูสิว่าใครมา ดีใจไหมแก ฉันพาป้าแอนมาหาแกน่ะ แกอยู่บ้านออกจะใหญ่โตขนาดเนี้ย ทำไมถึงปล่อยให้แม่สภาพนี้ล่ะ ต่อไปก็แม่มาอยู่ด้วยนะ แล้วก็ดูแลแม่ให้ดีๆด้วย เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ หนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
สวัสดีจ้ะป้า
ขอบใจนะ
นี่หยุดเลยนะแม่ทำอะไรอ่ะ แล้วแม่แต่งตัวอะไรของแม่เนี่ย นี่ก็ขอทานแน่ไม่อายของเขาหรือไง แล้วนี่แม่มาทำไม
แม่ไม่มีที่ไปแล้วลูก บ้านเราอ่ะโดนยึด แม่ต้องเร่ร่อนไปทั่ว ไหนแกบอกว่า ถ้าแกมาทำงานในเมืองหลวง แล้วแกจะเก็บเงินส่งต้นส่งดอกให้พ่อกำนันเขาไง แกก็ไม่ส่งเงินให้แม่เลย แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูก กี้ แม่ขอไม่อยู่กับกี้ได้ไหมลูก
ป้า ไป ไปไกลๆเลย อุ้ยฉันไม่มีอะไรให้ป้าหรอก ไปขอทานบ้านอื่นนู่นไป
ใครอะแกขอทานเหรอ แก อย่าไปให้มันเชียวนะคนพวกเนี้ยยิ่งให้เดี๋ยวมันได้ใจไล่มันไปไกลๆเลยแก
ได้ยินหรือยัง ไปซะสิ ไป ไปไกลๆเลยนะแกมาทางไหนแกไปทางนั้นเลยนะ ไป
ตูเลยแก
ผ่านจริงเลย
ไปเม้าท์มอยกันดีกว่า
ป้าครับ ป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ป้าเพิ่งเข้าเมืองครั้งแรกอ่ะ ป้าไม่รู้จะไปไหน ป้ามาหาลูกสาวเนี่ย
แล้วลูกสาวป้าอยู่ที่ไหนเหรอครับ เขาชื่ออะไร เผื่อผมพอจะรู้จักนะครับ
ลูกสาวป้าเขาชื่อกี้ เพื่อนเขาบอกว่า กี้เขาได้แต่งงานกับสามีรวย ป้าก็ว่าจะมาขอพึ่งใบบุญเขาสักหน่อย แต่ว่า
เดี๋ยวนะครับป้า ชื่อคุ้นๆ ชื่อเหมือนภรรยาเพื่อนผมเลยอะ ผมว่าต้องใช่แน่ๆ เพราะว่าเพื่อนผมเพิ่งแต่งงานกับภรรยาที่ชื่อกี้เอง เอางี้ไหมครับป้า ป้ามากับผม เดี๋ยวผมพาไปบ้านเพื่อนผม
แต่ว่า
ไปเถอะครับป้า เดี๋ยวผมพาไป มัน
อ้าวบาส วันนี้แกพาใครมาเนี่ย นั่งมาสิ
ใครมาคะที่รัก
ป้าครับ นี่ใช่ลูกสาวป้าไหมครับ
เก้ ไหนคุณบอกว่าพ่อแม่คุณเสียหมดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมคุณถึงปล่อยให้แม่คุณอยู่สภาพแบบนี้อ่ะ คุณนี่เป็นลูกที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะ
ที่รักคะ ฟังฉันก่อนนะคะ ฉันอธิบายได้ค่ะ
คุณไม่ต้องพูดผมไม่อยากฟัง คุณป้าครับ ว่าคุณป้าพูดมาตรงๆดีกว่านะครับว่า เรื่องจริงมันเป็นยังไง
คือ ป้าเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ กี้ก็เห็น ทำยังไง บ้านก็ถูกยึด ป้าก็เลยต้องไปเป็นคนเร่ร่อน
โธ่คุณป้า กี้ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นลูกที่อกตัญญูได้มากถึงขนาดนี้ คุณป้าเขาเป็นแม่ของคุณแท้ๆคลอดคุณมาคุณไม่รักแล้วคุณยังกล้าทิ้งเขาได้ลงคอเนี่ยนะ ผมว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยผมคงไม่กล้าเชื่ออะไรตัวคุณอีกแล้วล่ะ เราเลิกกันดีกว่า
ไม่อ่ะ ฉันไม่เลิกอ่ะ เป็นเพราะแม่คนเดียวเลย ชีวิตฉันจะดีอยู่แล้วเชียว แม่นั่นแหละที่ทำให้ชีวิตฉันพัง ฉันเกลียดแม่ได้ยินไหมฉันเกลียดแม่ได้ยินไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็หุบปากเลย แล้วคุณก็ไสหัวจากบ้านผมซะ ผมบอกให้ออกไปไง
ป้า มัน ชีพจรป้าแกอ่อนมากเลยว่ะ รีบพาไปโรงพยาบาลเถอะ
คุณป้าครับผมว่าคุณป้าไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนผมเป็นหมอที่นั่น ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลให้ครับ
ขอบใจ
ป้าค่อยๆนะครับ ระวังนะครับ
อาการของคุณป้าไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ
คุณป้าครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณป้าไม่ต้องไปเร่ร่อนเลยนะครับ ถ้าคุณป้าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณป้าไปอยู่บ้านผมก็ได้นะครับ ช่วยผมดูแลบ้าน
ขอบใจนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ผมยินดีครับ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ทองกูสวยไหม